นายเข้าร้านแต่งรถครั้งแรก นายกำตังเข้าร้านรถแต่งรถอะครั้งแรกน่ะกำตังไปเท่าไหร่อะคอมเมนต์บอกเลยครับท่านผู้ชม
เออใครมีประสบการณ์แบบว่า เอ้ย มีเงินเท่านี้กล้าแบบเข้าร้านแต่งรถต้องมีเงินในกระเป๋าตังค์เท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ เออ มีเท่าไหร่คอมเมนต์บอกหน่อยครับแชร์ประสบการณ์หน่อยครับกำตังไปเท่าไหร่กับการเข้าร้านแต่งรถครั้งแรกนะครับ
เริ่มต้น เออ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเริ่มต้นนะครับ ผมเริ่มต้นแบบกำตังมาเลย เออ เราเริ่มจากเท่าไหร่ดี
อ๋อไล่ไปที step เนาะเราจะมีห้าร้อยหนึ่งพันพันห้าสองพัน
เออ อ่า ใช่
ก็คือเริ่มจาก step เล็กน้อยก่อน
ใช่ ถูกต้อง เราก็จะเอาแบบเล็กๆน้อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราเราต้องไปดูด้านหน้าก่อนเลย เพราะว่าของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไม่เกินห้าร้อยน่ะ มันมีอยู่ในโลกนะท่านผู้ชมนะ
เอ้ยพี่บิวขอขอร้อยหนึ่งก่อนได้ไหม
ขอร้อยหนึ่งเหรอ โอ้โห
เออ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเอ้ย ได้ฟิล์มนะฟิล์มกันรอย
ฟิล์มเหรอ
ตีกันร้อย
เออ ได้จุกลม เออ อันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเล่นนะเราพูดจริงๆนะเนี่ย
อ่า
เนี่ยแล้วตอนนี้ฟิล์มกันรอยนะลดราคาด้วยนะท่านผู้ชม จริงๆ อันนี้เท่าไหร่นะพี่โยอ่ะเอแปดสิบป่ะพี่
ร้านนั้นน่ะร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ถ้าตอนนี้ก็แปดสิบบาท
แปดสิบบาท เออ ได้แล้วร้อยเดียวก็ได้แล้ว
เอ้ย ได้นะ มีเงินร้อยหนึ่งสามารถเดินเข้ามาได้
จริง จริงก็นี่เห็นไหมร้อยเดียวเดินเข้ามาได้เลยครับผมพี่ติดฟิล์มหน่อยได้นะครับได้ เรามีทั้งแบบเอ่อตัวเวฟร้อยสิบตัวเก่าตัวใหม่ PCX นะครับ มีหลายรุ่นนะฮะ
อันนี้อะไรพี่บิว
อันนี้น่าจะเป็น M slash
เอ้ย
R15
R สิบห้า
เออ R15 MT หนึ่งห้าเออ อันนี้น่าจะสกูปปี้ป่ะ
N Max
N Max นานกูขอโทษ กูไม่รู้ กูก็เดาๆไปนะฮะกูเห็นจอมันโค้งๆนะครับท่านผู้ชมนะ
อ่า
อ่ะโอเค อันนั้นก็งบไม่เกินหนึ่งร้อยมันได้จริงๆท่านผู้ชม เฮ้ยพี่ถ้าผมมีห้าร้อยละพี่ เอ้ยห้าร้อยนี่ได้หลายชิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นก้านเบรกก็ได้นะ ก้านเบรกอะไรนะเขาเรียก CRG ฮะเอาก้านพับได้ หรือถ้าไม่เอาตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก้านเบรกก่อนนี่นี่ก้านเบรกจะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย
มีหลายสีนะเนี่ย สีแดงน้ำเงิน
อ่า มีหลายสี นี่นะ
สีทอง
เนี่ยเนี่ย
เทาพวกเนี้ย
สีเทา สีดำมีไหมพี่
สีดำสีดำเนี่ย
อ๋อนี่สีดำเห็นไหม
เทาสีดำ
นี่ก็ร้อยกว่าบาทไหมพี่
ร้อยแปดสิบ
ถ้าเป็น อ๋อ ข้างเดียว ข้างเดียวร้อยแปดสิบ
ก็ก็เวฟมาข้างเดียวไง
อ่าแต่ถ้าเป็นคู่ก็จะอีกราคาหนึ่ง
ก็ใช่
อ่า
แต่เวฟมันเป็นแค่ปั๊มไงมันไม่
นี่นะครับ อ๋อ มันมีแค่ก้าน มันก็เลยถูกนะครับ เฮ้ยพี่ผมไม่อยากได้ก้านเบรกอะพี่ คือตังค์ผมมีอีกนิดนึงอะจัดยางไหมล่ะ
ยางก็ได้
เออ ยางได้แต่ใส่ล้อกระทะไปก่อนน่ะ เออนึกออกไหม คือใส่ล้อเหล็กไปก่อนนะฮะ จัดยางห้าสิบร้อยไปมันทำพี่โยมันใส่ได้ มันใส่ได้ มันน่าจะใส่ได้นะฮะ ผมว่าผมผมเคยเห็นอยู่ พวกที่งบน้อยไง แต่แบบว่าจัดทรงก่อนเลย นั่นก็คือเปลี่ยนไซส์ยาง เปลี่ยนไซส์ยางเสร็จปุ๊บยางนี่ก็ตีไปตึ๊ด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 ยางนอกยางในก็ประมาณห้าร้อย
หรือไม่แบบล้อเดิมเราใช้ยางคุ้มแล้ว
อืม
มาเปลี่ยนยางใหม่ห้าร้อยนี่คือได้
ใช่ ใช่ได้ยางนอกยางในห้าสิบทับร้อย
อ่า
นะครับ เอาของควิกนะ เอาของควิกนะฮะแม่เฮ้ยให้เข้าสักทีเลยควิกอ่ะอืมควิกดูโรอะไรเงี้ยโอ้ที่ร้านเราใช้นะครับท่านผู้ชมนะ
แล้ว
บางคนยังไม่มีตังค์ใส่ล้ออะแต่เป็นแต่เป็นล้อซี่ลวดมาแล้วนะ
อืม ครับ
อยากยังไม่มีตังค์เปลี่ยนเป็นใส่โลอ่ะใส่ยางพวกนี้ได้ไหมได้นะ
อืม ใส่ได้
ใส่ได้สบายเลย
อ่าใส่ได้นะครับคำตอบชัดเจนนะครับ
เออ
ใส่ได้นะครับสำหรับคนที่จะกำตังมาห้าร้อยเออ
ห้าสิบร้อย ห้าสิบร้อยสี่สิบห้าเก้าสิบห้าสิบเก้าสิบได้หมด
โอ้โห ได้หมดเลย
ได้หมด
โอเคนะครับ ได้คำตอบแล้วนะฮะ
แต่มันจะดูแปลกๆกันนั้น
เออ เฮ้ย ใครเคยมีประสบการณ์นะครับ ใส่ห้าสิบร้อยกับล้อ ล้อล้อเดิมเออ
เราเดิม เราเหล็กเราเหล็ก
คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
นะครับ เออ แชร์ประสบการณ์หน่อยนะครับ ต่อไป เฮ้ยพี่ ผมมีแบงค์เทาอ่ะ เออ ผมมีแบงค์เทาอ่ะ สักใบหนึ่งอ่ะ
up up step ขึ้นมา
up step ขึ้นมานะครับ อืม มันเกือบจะได้นะ ใช้คำว่ามันเกือบจะดีกว่า เฮ้ย แต่อันนี้ได้จริง อันนี้ได้จริง ได้ยางได้ล้อ คือครบชุดเลยหรือเปล่าวะ
ได้
มีมีมีมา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 
ตามไปตามไป
ได้จริงได้จริงได้จริงสำหรับนะสำหรับสีสองสีนี้เท่านั้นนะ สีฟ้ากับสีเอ่ออะไรนะ สีเลมอนหรือเขียวเลมอนเหรอเนี่ย อันเนี้ยคู่ละสามร้อยห้าสิบ
เออ
ยางอีกเอ่อยางอีกประมาณหกร้อยไหมยางนอกยางในสีลวด มีพันหน่อยๆเออเติมอีกพันหน่อยๆ
อ่า
จะได้ชุดล้อเลย ครบชุดเลย
เฮ้ยพันเดียวก็ได้ครบเลยดีกว่า
เออ จริง ๆ
แล้วก็ใครไม่ชอบสีนี้มันก็กัดได้ใช่ไหมพี่บิวที่พี่บิวว่า
ประมาณนี้ ใช่ใช่มันกัดได้เอาโซดาไฟไปลอกก็เป็นสีเอ่อเนื้อเนื้อสีเงินนะครับหรือถ้าพันหนึ่งพี่พันหนึ่งผมไม่พอว่ะผมอยากได้ชุดล้อสักพันห้าไหมอาจารย์
อ่า เออ up ขึ้นมาเป็นทีนี้งบพันห้า
โอเค ถ้าพันห้านะครับ ผมจะจัดล้อตัวนี้ให้ครับผมนี่เอาสีดำดุๆเลย เพราะว่าสีตอนนี้สีที่ฮิตเลยนะครับ
ยอดฮิตไหม
ผมเป็นสีดำนี่ อันนี้ก็คู่หลักร้อยนะ คู่หนึ่งนะครับ เราได้ล้อแล้วเสร็จปุ๊บได้ยางด้วยได้ซี่ลวดด้วยพร้อมขึ้นพร้อมขึ้นซี่สารซี่ให้เรียบร้อย อาจจะแถมจัดส่งให้อะไรทำนองนี้ ไม่รู้อันนี้ต้องมาคุยกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ
พันห้าได้บอกไหม
พันห้าไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
พันห้าพันห้าน่าจะได้ล้อได้วงล้อนะ ได้ชุดยาง ได้จัดทรง
เป็นตัวล้อซี่อะได้อยู่
อ่าถ้าเฉพาะนะ เฉพาะล้อซี่ลวด แต่ถ้าเกิดเป็นล้อแม็กมันจะมีค่าดุมเพิ่มขึ้นมาเว้ย
เป็นล้อแม็ก
อืม
เออ อันนี้วงเล็บนะครับ เฉพาะล้อซี่ลวดเท่านั้นนะครับ ได้อะไรบ้างนะพันห้าวงล้อยางนอกยางในซี่ลวดพร้อมสารซี่ พร้อมจัดทรง หรืออาจจะเหลือไปถึงข้อโหลดโช้คหลัง
เออ
ก็เป็นได้
ทีนี้ถ้าพันห้ามันไม่ได้ก็สองพันได้อะไรไหม
ถ้าสองพันอันที่พูดเมื่อกี้ไปพันห้าใช่ไหมเติมอีกห้าร้อยยังไม่ได้เบาะนะ
ใช่
เพราะว่าเบาะเนี่ยมันจะเกินห้าร้อยไปจานเบรกเลยจานนี่จานเบรกก็จะมีอาจานเจาะเลยเนี่ยเหลือๆนะครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เราจัดทรงลงล้อเสร็จใช่ไหมสิ่งที่เราต้องซื้อต่อมาเนี่ย ผมคิดว่าเป็นจานเบรกสวยๆนะครับ ผมแต่งเติมด้านหน้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องซื้อนะ ขาตั้งตัวเตี้ยสำหรับเวฟ 110i 2022 หรือว่าตัวดิจิตอลตัวนั้นต้องเป็นขาตั้งเตี้ยแบบพิเศษ
มีแบบน้องๆเขาคอมเมนต์มาไหมว่าเขาถามอะไรเยอะสุดเกี่ยวกับ
นะ ถาม
งบอ่ะ
ถามเป็นจัดงบมากกว่า เฮ้ยพี่งบเท่านั้นเท่านี้หน่อย
เออ
เออบางคนก็ขอฟินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวลองจัดงบฟินดูยามาฮ่าฟิน
ยามาฮ่าฟิน
เออได้ได้ยินข่าวว่ากระแสกำลังมา เดี๋ยว
เราเคยถ่ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะฮะอ่ะมาถึงงบสองพันนะครับ ได้ขาตั้งได้จานเบรก
อ๋อพูดในคลิปเลยถ้าเกิดใครมีฟินมาแต่ลดพิเศษให้เลยเอามา
นะ อ๋อมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับผมสำหรับยามาฮ่าฟิน
สำหรับฟิน
ใครที่ออกยามาฮ่าฟินนะตอนนี้นะครับเอามาแต่งที่ร้านตอนนี้
อยาก เปลี่ยนล้อจัดทรงมาเลย
มีราคาพิเศษให้
อย่าเป็นคันแรกในร้านน่ะ
เออคันแรกในร้านแล้วก็จะถ่ายคลิปด้วย
อ่า
เออเอาโอเค ต่อไปพี่ปองบเท่าไหร่ดี
เอาไล่มาดิสองสองพันห้า
สองพันแล้วใช่ไหม
อ่า
สองพันห้าเหรอสองพันห้าเอาเงี้ย ถ้าสองพันห้าเราไม่อยากเอาจานนะ แต่ขาตั้งนี่ต้องเอานะครับ ตัดจานเบรกออกปุ๊บเราได้เราได้เบาะเลยนะ
อ๋อ มันต้องเลือกแล้วทีนี้
ใช่ ทีเนี้ย เราต้องตัดตัดตัดจานไปเอาเบาะ
ระหว่างอันนี้ กับเบาะ
ใช่เบาะอันนี้ก็จะประมาณแปดเก้าร้อยแล้วแต่ยี่ห้อนะครับไปจนไปถึงหลักพันต้นๆนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ อันเนี้ยสองพันห้าได้ล้อได้ชุดล้อนะ ครบชุดเลย จัดทรงพร้อมนะครับ ข้อโหลดโช้คนะฮะมีขาตั้งด้วยนะครับ แล้วก็มีเบาะนี่คือสองพันห้า
เออ
นะครับ แต่วงเล็บนะครับล้อเนี่ยเป็นล้อของแวนบอยนะครับ ผมราคาหลักร้อยนะฮะล้อเนี่ยเราใช้ชุดล้อของราคาหลักร้อยนะครับ จัดได้ตามที่บอกเลยสองพันห้าอีกชักทีหนึ่ง
เออ
ชุดล้อครบชุด ขาตั้ง จัดทรงข้อโหลด เบาะ
ขาตั้ง
สองพันห้า
ขาตั้งมันต้องตัดไหมทีนี้
ต้องตัดจานต้องตัด สมมุตินะเราซื้อขาสำหรับใครนะที่ขับร้อยสิบตัว LED เจนล่าสุด คือซื้อมาปุ๊บเนี่ย ยัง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 จะตั้งไม่ได้สำหรับคนที่จัดทรงโหลดหน้าโหลดหลังแล้วนะ เราต้องไปตัดข้างล่างนะฮะ
มันจะมีสองกรณีตัดบนกับตัดล่างที่พี่บิวบอกใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่แนะนำว่าตัดล่าง เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดบนเผลอแบบมีแมวมีหมามานั่งรถอย่างเงี้ย นั่งปุ๊บแล้วล้มมาตรงรอยเชื่อมอย่างเงี้ยชิบหาย
ตัด
วายวอด
ตัดล่างดีกว่า
ใช่ตัดด้านล่างดีกว่านะครับ แนะนำนะครับ เพราะว่ามันตัดได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเราเราเคยเราเคยตัดแล้วก็ขายขายให้ลูกค้าไปแล้วนะครับเออเรามีแบบตัวพิเศษแต่ว่าหมดแล้วนะตอนนี้นะโอเค
อืม
ต่อไปเอาสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอ่างบสามพันงบสามพันบ้างนะครับสำหรับคนที่เฮ้ยพี่ผมไม่ชอบล้อแบบหลักร้อยแบบพี่เองล้อหลักพันได้เปล่าถ้าล้อหลักพันใช่ไหมมีล้อหลักพัน ชุดล้อนะครบชุดเลยล้อหลักพันพร้อมยางนี่ก็น่าจะประมาณสองพัน
สองพัน
เบ็ดเสร็จเลยนะ ถึงไหมพี่
มันกว่าสองพันกว่า
สองพันกว่าๆนะครับ พร้อมจัดทรงนะฮะอันนี้ก็จะได้ล้อหลักพัน อย่างเช่นโยโก อย่างเงี้ยนะครับนี่เอ้ยเอ้ยอันนี้ก็ขายนะ มือสองสามพันห้าครบชุดเลย
เนียนๆ
เนียนๆไม่มี
มีดุ้งไหมอะ ไหน เดี๋ยวไม่เชื่อ ไม่เชื่อต้องดู
นี่ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะ
เออ ต้องให้ลูกค้าดูเดี๋ย
อ่า
ไม่ดุ้งนะ
สามพันห้านะครับ แต่เป็นของ PCX ร้อยห้าสิบแต่ร้อยหกสิบก็ใส่ได้ อันนี้ขายจริงๆไม่ได้ขี้โม้
เออ
ถ้าจะเอานะฮะ บอกว่า เอ้ย แคปจอเลย พี่เอาชุดนี้ครับ ผมส่งให้ฟรีเลย
ส่งฟรีด้วย
สามพันห้าส่งฟรี ก็คิดเอาแล้วกันว่าค่าส่งมันเท่าไหร่ อ่ะ ไม่ต้องเอาล้อหลักพันก็ได้ เดี๋ยวมันจะได้น้อยเกินไป
อ่า
เออ เราเอาล้อหลักร้อยเหมือนเดิมเหมือนที่เราเล่ามาเมื่อตะกี้ใช่ไหม
อือฮึ
เราเพิ่มเข้าไปมีเบาะมีชุดล้อมีจานเบรกได้ขาตั้งด้วย เอาเงี้ย มันน่าจะได้โช้คด้วยว่ะอาจารย์
เอออยากถ้าได้โช้คเนี่ยต้องงบเท่าไหร่อ่ะ
อ่า ได้โช้คเนี่ยน่าน่าน่าจะอยู่ในงบสามพันชุดล้อหลักร้อยนะ
อ่า
ตัดจานเบรกออก
อ๋อ คุณต้องเลือกตัดอะไรอย่างหนึ่งแล้วแหละ
เออ ตัดจานเบรกออกก่อนได้นะฮะ อย่าเพิ่งเอาจานเบรกก็ได้นะครับ เพิ่มเป็นตัวโช้คตัวนี้ก็ได้พันเดียว
ได้สีไหนพี่บิว
เอาเลือกเลยสิครับท่านจะเอาสีไหน
แถบไหนแถบเนี้ย
แบบเนี้ยนี่เรียงมา
เออดูเอา
ก็จะแนะนำเป็นตัว 295 นะครับสำหรับคนที่โหลดหน้า 2 นิ้ว
สองเก้าห้า
จะได้ มันจะได้ทรงที่ balance กัน
มันอยู่ที่
อยู่ที่อะไรพี่
อาร์มด้วยรถด้วยอ่า
อ๋ออยู่ที่ arm ด้วย เออ อันนี้วงเล็บด้วย arm เดิม
อ่า
เออ arm เดิมนะครับ ใส่ 295 โหลดหน้าสัก 2 นิ้ว มีคนถามมาเยอะ อันเนี้ย มีคนถามเยอะจริง พี่ผมใส่โช้ค295 ผมต้องโหลดหน้าเท่าไหร่ สัก 2 นิ้วนะฮะ เริ่มต้นโหลดเลยสัก 2 นิ้ว ไม่เกินนะ ไม่เกินนี้นะครับ ผมใส่โช้ค295 เข้าไปนะฮะอารมณ์รวมแล้วที่เราเล่ามานะ ย้ำอีกสักทีหนึ่งนะครับผมงบ 3,000 มีโช้ค1,000เบาะอีกสัก 800 แล้วกัน ตีไว้ ตีเนี่ยในอันนี้บางยี่ห้อบางแบรนด์นะครับ หรือหรือนะครับ หรือถ้าจะเอาให้มันถูกกว่านี้ มันจะมีเบาะราคาถูกกว่านี้ แต่ต้องไปหาเอาเองไม่บอก
แล้วจะพูดทำไม
มันมีมันมีเบาะราคาถูกกว่านี้จริงๆนะครับ จานเบรกอย่าเพิ่งเอาเอาขาตั้งมาก่อนตัวนี้สำคัญมาก แล้วก็ชุดล้อหลักร้อย พร้อมยางห้าสิบร้อยพร้อมขึ้นซี่ สารซี่จัดทรงเรียบร้อยนะครับ งบสามพันผมคิดว่าได้แน่นอนนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องตรงไหน ผมก็ต้องขออภัย หรือว่าเล่าไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่คิดว่าเล่าถูกก็แหละ
สนใจงบอะไรก็คอมเมนต์ไว้
เออ คิดว่างบเท่าไหร่ พอดีกับกระเป๋าเออพอดีกับตังเรานะครับ คอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับ
พอดีกับรถท่านด้วย
เอออาชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน อยากให้จัดงบเท่าไหร่ คอมเมนต์มาเลยนะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่าพี่เริ่มต้นนะ
หรือไม่ก็ส่งรูปมาในคอมเมนต์เลย
เออ ส่งรูปมา
พี่ รูปรถผมแบบเนี้ย
นะ
ต้องงบเท่าไหร่ถึงจะถึงจะสวยถึงจะรออ่า
เออรถเดิมเออ
ส่งมาเลย
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับ ขอแค่คอมเมนต์มาทักแชทมาก็ได้ ถ้าไม่ได้ตอบขออภัยด้วยนะครับ แต่อ่านนะฮะขอบคุณครับ <laughs> ลาไปแล้วสวัสดี แจ๋ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแจ๋ว.